นี่ มา สวัสดีจ้าพี่น้องมาจากพี่น้องมากินกุ้งแช่น้ำปลาจากพี่น้องกุ้งแช่น้ำจิ้มนั่นละ <laughs> อันนี้ผักสลัดผักคะน้ามะละจีนไปน้องมาจ้ะมากินน้ำกัน อืม เอาตัวนี้มังมัง มังไดโนเสาร์นะ สามตัวเน้นๆเลย อืมเข้าปากได้บ่พี่น้องจ้า อืม มาเด้อจับพี่น้องมากินน้ำกัน หาผักคะน้า ลองก่อน มามา นี่ อืม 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 เห่าอย่างนี้ จังเห่า อืม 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 มากินน้ำกันจับพี่น้อง อืม อืม ผักคะน้า เอาไปลวกก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก ผู้บ่มักก็กินดิบพี่น้อง มามา อืม ผักคะน้าเพิ่มมา อืม หางมันกุดอ่ะ อืม เผ็ดคักอ่ะ อืม อืม ขมมากเลย ว่าบ่ขม อืม มาพี่น้อง อืม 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 กรอบ อืม โอ้ย อืม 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 กุ้งเด้งๆใส่ในน้ำแข็ง อืม อืมพอแล้วพี่น้องไว้ให้พ่อครัว พ่อครัวมากิน เอาถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะพี่น้องกขอสวัสดีจ้า